เปิดตัวเปิดราคาไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Infinix Zero 5G มือถือ 5G ตัวแรกจากทาง Infinix 7,999 บาทเนี่ยต้องบอกว่าเป็นราคาที่ Infinix ทำได้ถูกมาก 7,999 บาท นี่คือราคาที่ยังไม่รวมส่วนลดยังไม่รวมของแถมโปรโมชั่นกับทาง Lazada Shopee นะครับซึ่งมือถือตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วผ่านทาง Lazada และ Shopee ใครสนใจก็ Link ซื้ออยู่ด้านล่างนะครับแต่ถ้าหากว่าใครไม่สะดวกออนไลน์มือถือตัวนี้จะมีการวางจำหน่ายผ่านทาง True Shop ด้วยนะครับใครสนใจก็ลองแวะดูที่ True Shop ใกล้ๆบ้านผมมีโอกาสได้ใช้มือถือเครื่องนี้มากว่า 2 อาทิตย์ละมีอะไรน่าสนใจบ้างมีอะไรที่ยังต้องเก็บเอาไปพิจารณาบ้าง กับราคา 7,999 บาทเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังโดยมือถือตัวนี้จะมีอยู่ 3 จุดเด่นด้วยกันที่ Infinix เขาชูโรงมาเลยก็คือในเรื่องของชิปเซ็ตที่ตัวนี้จะใช้เป็น MediaTek Dimensity 900 ชิปเซ็ตแรงมากนะครับ 2 กล้องถ่ายรูปที่ตัวนี้ใส่เลนส์ Tele 2x มาให้สามารถถ่าย Portrait ระยะ 50 มิลได้แล้วก็ 3 หน้าจอที่ตัวนี้มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.78 นิ้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมอยากให้ดูที่วัสดุงานประกอบของมือถือตัวนี้ก่อนวัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรที่มือถือตัวนี้จะใช้เป็นพลาสติกนะครับผมว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วที่มือถือบ้านเราในช่วง 7-8 พันเนี่ยยังใช้เป็น body พลาสติกอยู่นะปี 2022 จริงๆหมื่นกว่าบาทอย่าง Galaxy M52 ที่ผมใช้อยู่ก็พลาสติกทั้งตัวเหมือนกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรแต่อย่างที่ผมบอกไปหลายคลิปแล้วว่าพลาสติกถ้าหากว่าเขาจะทำให้มันพรีเมียมอะยังไงมันก็ทำได้ซึ่ง Infinix ก็พยายามที่จะทำให้มือถือเครื่องนี้มันพรีเมียมเท่าที่พลาสติกมันจะให้คุณได้ละเพราะฉะนั้นเรื่องของความพรีเมียมเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ในระดับต้นๆที่พลาสติกมันจะให้เราได้แล้วนะในเรื่องของงานประกอบเนี่ยผมว่า Infinix ทำได้ดีมากๆล่ะสำหรับมือถือช่วงประมาณ 7-8 พันช่วงเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในมือถือตัวนี้ตั้งแต่ผมจับครั้งแรกเลยก็คือการถ่ายเทน้ำหนักที่ ผมว่า Infinix ทำได้ดีนะมือถือตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่199 กรัมจับแล้วต้องบอกว่ารู้สึกว่าเบากว่า199 กรัมซึ่งถ้าเทียบกับ Realme GT Neo 2 ที่มีน้ำหนักใกล้ๆกันเนี่ยต้องบอกว่า Infinix จับแล้วรู้สึกว่า balance เครื่องมันดีกว่าเยอะเลยคือจับแล้วมันไม่เมื่อยมือแบบ GT Neo 2 นะแล้วก็ความบางที่ Infinix ทำได้บางพอสมควรเลยนะกับแบตเตอรี่ 5,000 แต่ว่าตอนนี้มันบางอยู่ประมาณ 8.7 มิลอะ จับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันบางถึงขั้น 8.7 มิลนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ Infinix ทำมาได้ดีนะทั้งในเรื่องของ balance น้ำหนักแล้วก็ ความบางตัวของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ Infinix ใส่มาให้ครบนะมีแจ็คหูฟัง 3.5 อยู่ด้านล่างซ้ายพอร์ต Type C ตัวนี้รองรับชาร์จไว 33 วัตต์อะแดปเตอร์แถมมาให้ในกล่องละไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับลำโพงอยู่ด้านล่างนะเป็นลำโพงเดี่ยวก็น่าเสียดายนิดนึงจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นลำโพงคู่ละด้วยราคาเท่านี้แต่ก็เข้าใจด้วยความที่เขายัดสเปคอะไรอย่างอื่นมาเยอะการที่จะลดต้นทุนบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ก็แอบเสียดายนิดนึงแหละเรื่องลำโพงคุณภาพของลำโพงผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะถามว่ามันดีไหม ผมว่าก็ไม่ได้ดีถามว่ามันแย่ไหมก็ไม่ได้แย่
Shooting star leaping through the sky like a tiger.
ปุ่ม power ตัวนี้อยู่ด้านขวาใช้รวมกับปุ่มสแกนนิ้วนะครับ สแกนได้ไวแล้วก็แม่นมาก ปุ่มเพิ่มลดเสียงก็อยู่ด้านขวาเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการสแกนนิ้วเนี่ยผมยังเจอปัญหาว่าบางทีเวลาผมใส่กระเป๋ากางเกงอ่ะ มันยังมีอาการสแกนนิ้วไม่ติดอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้เป็นบ่อยนะ แต่ถามว่าผมเจออาการไหม ผมเจอนะ คิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อย Infinix น่าจะมีอัปเดตแก้ให้ละถ้าซิมตัวนี้อยู่ด้านซ้ายเป็นแบบ Triple Slot นะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง 2 ซิม แล้วก็ Micro SD ได้พร้อมๆกันเลย และอย่างที่บอกข้างต้นว่านี่คือมือถือ 5G รุ่นแรกของทาง Infinix เพราะฉะนั้นตัวนี้รองรับ 5G นะครับ รวมถึง Wi-Fi 6 ก็รับนะครับ แต่น่าเสียดายนิดนึงที่ถ้าหากว่า Standby 4G ตัวนี้จะไม่รองรับ 2 CA นะ เท่าที่เช็คดูของ AIS แล้วก็ True จะไม่จับ CA เลย ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนิดนึง ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นไมค์ตัดเสียงตัวที่ 2 นะครับ ตอนนี้ใส่ไมค์ตัดเสียงตัวที่ 2 มาให้ละ ใน Infinix หลายๆรุ่นเนี่ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า Infinix ถึงตัดไมค์ตัดเสียงตัวที่ 2 ออกไปนะ แต่ตัวนี้ใส่ไมค์ตัดเสียงตัวที่ 2 มาให้เรียบร้อยละ อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะว่าทาง Infinix เนี่ยเขาจะชูจุดเด่นมือถือรุ่นนี้มาอยู่ด้วยกัน 3 อย่างหลักๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่จุดเด่นที่ 1 ก็คือในเรื่องของหน้าจอ หน้าจอตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับหน้าจอมือถือปกติทั่วไปที่อยู่ในตลาดบ้านเรานะครับ หน้าจอมีความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz และก็ Touch Sampling Rate 240 Hz ขนาดจอเป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Infinix ก็จริง แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะที่ Infinix ยังคงใช้เป็นจอ IPS อยู่ ถึงแม้ว่าจะเปิดราคามาถูกมาก 7,999 บาท แต่ผมเชื่อว่ายังมีคนจำนวนหนึ่งที่แอบคิดว่าถ้า Infinix ใส่จอ AMOLED มาให้แล้วเพิ่มราคาสักพันสองพันก็ยังคงกัดฟันซื้อได้นะใช่ไหมผมก็ยอมรับนะว่าผมแอบคิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นคนที่เสพติดจอ AMOLED อยู่พอสมควร แต่ถามว่าจอ IPS ที่ Infinix ใส่มาให้ใน Zero 5G เนี่ย มันโอเคไหมผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะ โอเคมันอาจจะไม่ใช่ IPS ที่เกรดดีที่สุด แต่มันก็เป็น IPS ที่ ก็ไม่ได้เกรดแย่ เออ มันก็ดีอ่ะ มุมมองจอสีสันอะไรต่างๆ มันก็ดีอ่ะ จอมันก็สดประมาณนึงอ่ะ เพียงแต่ ข้อจำกัดของจอ IPS อ่ะ IPS มันจะมีจุดอ่อนเรื่องการแสดงผลสีดำที่มันจะไม่เป็นสีดำแบบดำทึบเท่าจอ AMOLED เท่านั้นเอง ซึ่งหลายๆคนที่ซีเรียสเรื่องนี้ เวลาแสดงผลก็อาจจะรู้สึกว่าขัดตาไปหน่อย ซึ่งมันเป็นปกติของจอ IPS อยู่แล้วแหละ แต่ถามว่าหน้าจอตัวนี้มันสวยไหม มันก็เป็นหน้าจอที่สวยประมาณนึงอ่ะ ก็ใช้คำว่าสวยมากก็ได้ ถ้าหากว่ามันราคา 6,000 แต่อันนี้มันเป็น 7,000 8,000 ไง มันก็ควรจะได้ เอาจริงๆก็ควรจะได้ AMOLED แล้วแหละ และจุดเด่นที่ 2 ที่ Infinix ชูโรงมาก็คือในเรื่องของชิปเซ็ต ตัวนี้ใช้เป็น MediaTek Dimensity 900 นี่คือชิปเซ็ต ล่าสุดของทาง MediaTek ในระดับกลางค่อนสูงเลยนะ ชิปเซตตัวนี้ 6 นาโนเมตร จะไม่ร้อนแบบชิปเซต MediaTek รุ่นเก่าๆใน Infinix รุ่นเก่าๆแล้วนะครับ จากที่มีโอกาสได้ใช้งานเป็นเครื่องหลักอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์ ก็ต้องบอกว่าการจัดการความร้อนของมือถือเครื่องนี้ทำได้ดีมาก แม้แต่เวลาผมนั่งเล่นเกมแล้วผมไม่ได้เปิดแอร์เปิดพัดลมอะไรช่วยเลยตอนกลางคืน มันแค่รู้สึกว่ามันอุ่นๆเท่านั้นอะยังไม่ได้ร้อนเลยผมว่าการจัดการความร้อนของชิปเซตตัวนี้ที่ Infinix ทำมา ทำได้ดีมาก ซึ่งอย่างที่ผมเทียบให้ดูในคลิปพรีวิวแหละว่าชิปเซตตัวนี้ถ้าเทียบกับฝั่ง Snapdragon เนี่ยความแรงมันจะใกล้เคียงกับตัวของ Snap 778 มากนะ อาจจะไม่ได้แรงเท่านะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ใกล้เคียงอะ่ะ เอาว่าจี้ตูดติดๆเลยละกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยด้วยชิปเซตที่แรงขนาดนี้ก็ต้องบอกว่ามันแทบจะเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้เลยแหละ ถ้าหากว่าเราปรับกราฟิกระดับกลางๆหน่อยในหลายๆเกมที่อาจจะกินสเปคนะ แล้วก็เกม PUBG เนี่ยที่มันโดดเด่นมากเลยคือมันสามารถปรับ frame rate เป็น 60 fps ได้ด้วยนะครับ ซึ่งใน MediaTek หลายๆรุ่นนะ Dimensity 700 Dimensity 720 หรือว่าตัว Helio G9596 อะไรเนี่ย มันปรับอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมาลองเกม Genshin กันหน่อยนะครับ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของตัวกราฟิก ตัวของกราฟิกเนี่ยผมปรับไว้ที่ระดับสูง และตัวของ FPS เนี่ยผมปรับไว้ 60 นะตอนนี้เท่าที่ลองเล่นดูมาประมาณ 10 นาทีแล้วเนี่ย ถามว่าลื่นไหม มันก็ลื่นประมาณนึงนะครับ แต่ลื่นมากไหม มันก็ไม่มาก มันก็มีอาการกระตุกให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ด้วยความที่เกมเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันกินสเปคมากนะ Snap 888 อะไรยังไม่ลื่นเลยอะถ้าปรับกราฟิกสุดนะ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่มันเล่นแล้วรู้สึกว่ามันกระตุกมันเล่นไม่สนุกนะ ผมว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้สนุกอยู่นะ แต่ถามว่ามันลื่นมากไหมมันก็ไม่ได้ลื่นมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองลดกราฟิกให้มันน้อยลงกว่านี้ เอาเป็น medium หรือว่าแบบกลางๆแล้วกัน แล้ว FPS เนี่ยปรับเป็น 60 นะ แล้วเดี๋ยวรีเกมรอบนึง ตอนนี้ผมก็ลดกราฟิกมาที่ระดับกลางนะครับ restart เครื่องไปรอบนึงแหละ 60 fps นะครับ ก็ลื่นกว่าเดิมเยอะนะ ลื่นกว่าเดิมเยอะ ของเดิมอะถามว่าลื่นไหม ปรับเป็นสูงอะมันก็ลื่นนะ แต่มันก็รู้สึกว่ามันก็แอบกระตุกอะนะ แต่พอปรับมาเป็น 60 fps แล้วกราฟิกระดับกลางๆเนี่ย มันลื่นกว่าเดิมเยอะนะ ผมว่ามันเล่นสนุกกว่าเดิมอะพอมันลื่นกว่าเดิมอะจริงๆภาพมันก็ไม่ต้องสวยมากไง แต่ระดับกลางบอกว่าภาพมันก็สวยมากในเกมเนี้ย แต่ถ้าจะเอาแบบสวยสุดๆไปเลยอะแล้วแลกกับการที่ มันก็ดูแอบกระตุกอะผมว่า เอาแบบเนี้ยเล่นสนุกกว่า และจุดเด่นที่ 3 ของมือถือรุ่นนี้ก็คือกล้องถ่ายรูป กล้องมีอยู่ด้วยกัน 3 ตัว กล้องหลัก 48 ล้าน เลนส์ Tele 2x 13 ล้าน แล้วก็ Depth Sensor 2 ล้าน Ultra Wide ไม่มีนะหลายๆคนอาจจะเสียดายว่าทำไม Infinix ไม่ใส่ Ultra Wide มาให้นะทำไมถึงตัดออกไป ซึ่งอันนี้ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะเอาจริงๆเลนส์ Ultra Wide ในช่วง rate 7-8 พันนี่มันก็ไม่ใช่เลนส์ Ultra Wide ที่คุณภาพดีสักเท่าไหร่ไง แต่ว่าหลายๆคนก็ยังเสียดายอยู่ดี ผมก็เข้าใจอยู่เพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้เลนส์ Ultra Wide บ่อยเหมือนกัน จริงๆก็แอบเสียดายเหมือนกัน แต่การที่ Infinix ใส่เลนส์ Tele 2x มาให้แทน ก็ต้องบอกว่ามันทำให้มือถือรุ่นนี้มันถ่ายรูปได้สนุกขึ้น และมันก็มีจุดเด่นของกล้องถ่ายรูปที่แตกต่างจากมือถือรุ่นอื่นๆในช่วง rate นี้แบบชัดเจนนะครับ ไม่มีรุ่นไหนให้เลนส์ Tele 2x มาในช่วงมือถือ 7-8 พันไม่มีเลย ซึ่งการที่ Infinix ใส่เลนส์ Tele 2x มาแทนเลนส์ Ultra Wide เนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่รับได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ตัดออกไปดื้อๆเลย แต่ว่าใส่เลนส์ Tele 2x แล้วเพิ่มมิติให้กับการถ่ายรูป แล้วก็ชูเป็นจุดเด่นของมือถือตัวเองได้ด้วย คุณภาพของกล้องถ่ายรูปตัวนี้ผมว่า Infinix พัฒนามาได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆอยู่เยอะเหมือนกันนะ โดยเฉพาะตัวของซอฟต์แวร์ AI เนี่ยที่เวลาผมถ่ายวัตถุต่างๆเนี่ย AI มันจะตรวจจับเร็วมาก แล้วเวลาถ่าย HDR หรือว่าถ่ายย้อนแสงเนี่ย Auto HDR มันจะฉลาดมาก พวกสีสันของรูปภาพเนี่ยก็สดขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆนะ แต่ก่อน Infinix เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องกล้องนี้หลายคนส่ายหัวเลยเพราะว่าถ่ายออกมาแล้วถ้ามันไม่มืดมันก็ภาพสีซีดนะ แล้วก็ตัวของโหมดกลางคืนที่ยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมนะ ในบรรดาช่วงมือถือ rate ราคานี้ถ้าเอาเฉพาะโหมดกลางคืนนะ ส่วนตัวผมชอบโหมดกลางคืนของ Infinix ที่สุดละจริงๆนะ มันถ่ายออกมาแล้วมันสว่างมาก แล้วมันเก็บรายละเอียดอะไรได้ค่อนข้างดีอ่ะ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ 16 ล้าน มีแฟลชกล้องหน้ามาให้ 2 ดวงด้วยกัน กล้องหน้า ถามว่าชัดไหม ก็ต้องบอกว่าชัด ถ่ายกลางคืนที่แสงน้อยชัดไหม ก็ชัดในระดับหนึ่งนะ แต่ในเรื่องของ skin tone เนี่ย ผมว่ากล้องหน้ามันค่อนข้างที่จะขาวเกินไปนะ บางทีผมรู้ว่ามันขาววอกเลยนะ ซึ่งอันนี้ ถ้ามันอัปเดตเฟิร์มแวร์แก้ได้ผมอยากให้ Infinix อัปเดตเฟิร์มแวร์แก้ให้หน่อย ขาวจนบางทีผมรู้ว่าสีมันซีดมากนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอะไม่ชอบในมือถือรุ่นนี้เลย หลายๆอย่างผมชอบ แต่กล้องหน้าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมว่ามันขาวไปมันวอกไปนะ อันนี้อยากให้ Infinix แก้หน่อย ส่วนงานวิดีโอตัวนี้สามารถถ่ายได้ 4K ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลย 4K 30 fps เป็นอะไรที่ผมรู้เลยว่าว้าวมากนะ มือถือหลักหมื่นบางตัวยังถ่าย 4K ไม่ได้เลย อันนี้กล้องหน้าถ่าย 4K ได้ด้วย เป็นอะไรที่ว้าวมากจริง แต่ก็น่าเสียดายนิดนึงแหละที่ถ้าหากว่าเราจะเปิดกันสั่น EIS มันจะทำงานที่ 1080p 30 เฟรมเท่านั้น ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลย อันนี้แอบน่าเสียดายนิดนึง
วิดีโอกล้องหน้า 4K 30 เฟรม per sec ในที่แสงน้อยนะฮะ อันนี้แสงน้อยนะ ก็ยังคง ชัดนะ ผมว่างานวิดีโอตัวนี้ทำได้ดีนะ อันนี้กลางคืนแล้วนะครับ และนอกจากนี้ยังถ่าย Full HD 60 frame per sec ได้ด้วยนะฮะก็จะเห็นว่าตัวของวิดีโอ smooth ขึ้นเยอะเลย smooth มากนะ วิดีโอนิ่งกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดนะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เปิดกันสั่นนะ แต่วิดีโอนิ่งกว่า 4K 30 frame per sec เยอะนะ อันนี้ยืดสุดแขนละ อันนี้ไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ ผมว่าวิดีโอกล้องหน้า 1080p 60 frame per sec นี่คือโอเคนะมันเอาไปใช้งานได้จริงเลย
วิดีโอผมว่าทำได้ดีนะ ตัวของการสั่น EIS ทำได้นิ่งใช้ได้เลย แต่ถ้าหากว่าถ่ายในที่แสงน้อย มันก็จะมีอาการช็อตๆหน่อย มันจะมีวุ้นหน่อย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของการสั่น EIS แหละ เพราะว่ามันต้อง crop ภาพเข้าไปนะ วิดีโออยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะผมว่าอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้แย่เลย กับราคาที่ Infinix เปิดมาคือ 7,999 บาท ก็ต้องบอกว่าถูกมากนะครับ คือคุณต้องอย่าลืมนะว่าณปี 2022 เนี่ยบริษัทผู้ผลิตต่างๆ ยังคงได้รับผลกระทบจากภาวะชิปขาดแคลน ผลกระทบจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เราจะสังเกตได้ว่าในปีนี้ มือถือที่เปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีรุ่นไหนที่มันสเปคโหดๆแบบปีก่อนๆแล้วทำราคาได้ดีๆแบบปีก่อนๆเลย อย่าง POCO เนี่ยปีก่อนเปิดตัว X3 Pro มาก็ต้องบอกว่าโหดมาก ขายดิบขายดีมาก เพราะมันโหดจริงๆ แล้วราคาก็ถูกมาก แต่ปีนี้ POCO ไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วอะล่าสุดเปิด X4 Pro 5G มาขายเป็นหมื่นนะได้ Snap 695 ได้ UFS 2.2 ได้ RAM LPDDR4X เนี่ย POCO ก็ไม่สามารถทำอะไรอย่างนั้นได้ด้วยภาวะต้นทุนที่มันสูงขนาดเนี้ย ซึ่ง Infinix ใส่สเปคนี้มาแล้วขาย 7,999 บาท นี่คือเหตุผลไงที่ผมบอกว่า ทำไม Infinix ถึงทำราคาได้ถูกมาก นี่คือ Zero 5G นะครับ ใครสนใจ Link สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็มีวางขายผ่านทาง Lazada และก็ Shopee เรียบร้อยละ 7999 เนี่ยยังไม่รวมโค้ดส่วนลดของ Lazada และก็ Shopee ที่จะถึงปลายเดือนนี้ด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกออนไลน์เนี่ยยังไงก็ลองดูที่ True Shop ใกล้บ้านดูนะ ลองสอบถามดูเพราะว่าตัวนี้ก็จะมีการวางจำหน่ายกับ True Shop นะครับ อันนี้คือ Zero 5G นะครับ ใช้แล้วเอามาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ มีความคิดเห็นยังไง พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ คุณว่าคุ้มไหม 7,999 บาท ผมว่าคุ้มมาก นี่คือ Zero 5G นะครับ ใครสนใจก็ Link สั่งซื้ออยู่ด้านล่าง และถ้าคุณชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครเข้ามาใหม่ยังไม่เคยกดติดตามช่อง ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม